คุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาทักทายกันนะครับ แต่อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยได้นะครับ ป่าเขาลำเมาไพรนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม เข้ามาทักทายนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลย นี่ครับคนเรามีความสุขก็อยู่ที่ การดำรงชีวิตนะครับการดำรงชีวิตของเรานะ ป่าไม้ก็ทำ ขอบคุณมากๆครับผมแดดจ้าเลยนะครับผมวันนี้ครับผมเหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผม <laughs> เหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผมนะครับผม ข้างคลองนะครับข้างคลองเนาะ ที่ยังมีป่าไม้ให้เราได้ดูอยู่นะครับผมเนี่ย ไอ้จ๋า <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆครับผมแดดจ้าเลยนะครับผมวันนี้ครับผมเหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผม <laughs> เหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผมนะครับป่าเขาลำเมาไพรนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆครับผม เข้ามาทักทายนะผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เมื่อวานนี้ ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับไม่ได้ส่งงานคุณดีไอครับคลิป3 นาทีนะจ๊ะนะจ๊ะคุณดีไอ ขอบคุณมากๆครับผมแดดจ้าเลยนะครับผมวันนี้ครับผมเหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผม <laughs> เหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผมไอจ๋า <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกครับ นี่แหละครับผม คลองนะครับใจทุกคอมเมนต์ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณกำลังใจดีๆครับ นี่แหละครับผม คลองนะครับครับ นี่แหละครับผม คลองนะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยกันนะครับผม มาร่วมดูคลิปให้กันนะครับผม ดูคลิปให้กันนะครับกันนะครับผมยาวไปนู้นนะครับผมเป็นปลานะครับผม ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เมื่อวานนี้ ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับไม่ได้ส่งงานคุณดีไอครับคลิป3 นาทีนะจ๊ะนะจ๊ะคุณดีไอทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศความสวยงามนะครับของธรรมชาตินะครับ ป่าข้างคลองนะครับป่าข้างคลองเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็มาเจอ ป่าไม้ความสวยงามของธรรมชาติให้อีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ ความสวยงามเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆครับเห็นไหมครับปลาผุดนะครับผม ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวครับผม นี่ครับคนเรามีความสุขก็อยู่ที่ การดำรงชีวิตนะครับการดำรงชีวิตของเรานะ ป่าไม้ก็ทำขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับวันนี้ครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมแดดส่อง ขอบคุณมากๆครับผมแดดจ้าเลยนะครับผมวันนี้ครับผมเหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผม <laughs> เหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผมไอ้จ๋า <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับวันนี้ครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมแดดส่อง ครับหน้าที่ฟอกอากาศให้เรานะครับผมจะได้ อากาศบริสุทธิ์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลัง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็มาเจอ ป่าไม้ความสวยงามของธรรมชาติให้อีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็มาเจอ ป่าไม้ความสวยงามของธรรมชาติให้อีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับผมแดดจ้าเลยนะครับผมวันนี้ครับผมเหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผม <laughs> เหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผม จะได้พากัน ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับลมเย็นนะครับผมเวลาดู น้ำดูต้นไม้นะครับป่าเขาลำเมาไพรนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆครับผม เข้ามาทักทายนะผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เมื่อวานนี้ ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับไม่ได้ส่งงานคุณดีไอครับคลิป3 นาทีนะจ๊ะนะจ๊ะคุณดีไอกับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนี่นะครับผม บรรยากาศข้างคลองนะครับน้องดอกก็ จะมาถ่ายนะครับชอบบรรยากาศความสวยงามนะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับวันนี้ครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมแดดส่อง นี่ครับคนเรามีความสุขก็อยู่ที่ การดำรงชีวิตนะครับการดำรงชีวิตของเรานะ ป่าไม้ก็ทำไอจ๋า <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็มาเจอ ป่าไม้ความสวยงามของธรรมชาติให้อีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณข้างคลองนะครับผมก็ยังมี ต้นไม้ ให้นก หนูได้อยู่นะครับผมให้นกหนูได้อยู่เนาะขอบคุณมากๆครับไข่จ๋า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกกับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนี่นะครับผม บรรยากาศข้างคลองนะครับน้องดอกก็ จะมาถ่ายนะครับชอบบรรยากาศความสวยงามนะใช่นะครับป่าเขาลำเมาไพรนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆครับผม เข้ามาทักทายนะ นี่ครับคนเรามีความสุขก็อยู่ที่ การดำรงชีวิตนะครับการดำรงชีวิตของเรานะ ป่าไม้ก็ทำคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ยังอยู่เป็นเพื่อนนะครับผม นี่นะครับผม ความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่ยังเหลืออยู่ให้เราได้รับชมนะครับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศความสวยงามนะครับของธรรมชาตินะครับ ป่าข้างคลองนะครับป่าข้างคลองเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปดูวิดีโอให้น้องหล่อนะครับผมขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาทักทายกันนะครับ อากาศร้อนนะครับอากาศร้อน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับวันนี้ครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมแดดส่อง นะครับผมเข้ามาทักทายกันนะครับผม นี่ครับทิวทัศน์นะครับทิวทัศน์ของบรรยากาศนะครับผม ข้างคลองครับผมในน้ำมีปลานะครับผม ใช่นะครับป่าเขาลำเมาไพรนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆครับผม เข้ามาทักทายนะครับหน้าที่ฟอกอากาศให้เรานะครับผมจะได้ อากาศบริสุทธิ์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศความสวยงามนะครับของธรรมชาตินะครับ ป่าข้างคลองนะครับป่าข้างคลองเหมือนเดิมนะครับผม ก็ข้างคลองนะครับผมก็ยังมี ต้นไม้ ให้นก หนูได้อยู่นะครับผมให้นกหนูได้อยู่เนาะก็ขอบคุณมากๆครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยกันนะครับผม มาร่วมดูคลิปให้กันนะครับผม ดูคลิปให้กันนะครับ นี่แหละครับผม คลองนะครับ จะได้พากัน ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับลมเย็นนะครับผมเวลาดูน้ำดูต้นไม้นะครับป่าเขาลำเมาไพรนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆครับผม เข้ามาทักทายนะกับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนี่นะครับผม บรรยากาศข้างคลองนะครับน้องดอกก็ จะมาถ่ายนะครับชอบบรรยากาศความสวยงามนะ ขอบคุณมากๆครับผมแดดจ้าเลยนะครับผมวันนี้ครับผมเหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผม <laughs> เหมาะสำหรับการตากผ้านะครับผมไอ้จ๋า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุก จะได้พากัน ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับลมเย็นนะครับผมเวลาดู น้ำดูต้นไม้ครับ นี่แหละครับผม คลองนะครับข้างคลองนะครับผมก็ยังมี ต้นไม้ ให้นก หนูได้อยู่นะครับผมให้นกหนูได้อยู่เนาะขอขอบคุณมากๆครับหน้าที่ฟอกอากาศให้เรานะครับผมจะได้ อากาศบริสุทธิ์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังหน้าที่ฟอกอากาศให้เรานะครับผมจะได้ อากาศบริสุทธิ์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาทักทายกันนะครับ แต่อากาศร้อนนะครับอากาศร้อน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะ <laughs> ต้นไม้ใบเขียวนะครับกระจูเขียวกระจีขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาทักทายกันนะครับ แต่อากาศร้อนนะครับอากาศร้อน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจ